ทอดมันกุ้งของโปรดของเด็กๆและผู้ใหญ่หลายๆคน วันนี้พี่กัญจะพาเข้าครัวทำเมนูทอดมันกุ้งค่ะ ทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักเลยนะคะ กุ้งค่ะ วันนี้พี่กัญใช้กุ้งประมาณครึ่งกิโลนะคะ เอาหัวออก เอาหางออก แล้วก็ตัดเส้นดำออกค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ 20 ตัว ต่อด้วยแป้งมันค่ะ แป้งมันเดี๋ยวเราจะเอานำมาล้างกุ้งนะคะ จานนี้ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ เตรียมไว้พอประมาณ ไข่ไก่1ฟองค่ะ และอันนี้ก็คือเกล็ดขนมปังค่ะ ส่วนนี้ก็คือหมูเด้งค่ะ พี่กัญใช้หมูเด้งประมาณ2ขีดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกับเนื้อกุ้งค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวจะตำสามเกลอนะคะ นี่ก็น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ใช้ไม่เยอะนะคะ ประมาณ3ต้นค่ะ ใช้เกลือเล็กน้อย แล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราไปล้างกุ้งกันก่อนค่ะ นี่คือวิธีที่จะทำให้เนื้อกุ้งของเราเนี่ยเด้งอร่อยเหนียวนะคะ ก็คือใช้แป้งมันค่ะ มาผสมแล้วก็ขยำกุ้งล้างทำความสะอาดนะคะ บางคนก็บอกว่าวิธีล้างอย่างนี้เนี่ยจะทำให้กุ้งสะอาดยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ แต่พี่กัญว่าถ้ากุ้งสดนะคะกลิ่นคาวก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วค่ะ นี่พอเราล้างเสร็จนะคะเราก็ผ่านน้ำสะอาดสักหลายๆรอบนะคะ เราจะสัมผัสได้นะคะ ถ้าเป็นกุ้งสดเนี่ย เวลาจับเนี่ยมันจะเด้งมือนะคะ เนื้อจะแน่นค่ะ จะไม่เละนะคะ ตอนนี้พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องซับให้แห้งค่ะ วิธีการซับก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ บางคนก็ใช้ผ้าขาวบาง บางคนก็ใช้ทิชชู่นะคะ พี่กัญใช้ทิชชู่ทำอาหารนะคะ ซับให้กุ้งแห้งค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้กุ้งก็แห้งละ เดี๋ยวเราก็จะทำการทุบค่ะ ทุบเพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับเนื้อกุ้งนะคะ เพราะว่าเราทำทอดมันเนี่ย เนื้อจะต้องเหนียวค่ะ หลังจากซับเสร็จ ทุบเสร็จ เราก็มาสับค่ะ ขั้นตอนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าเราอยากจะทาน เราก็ต้องทำค่ะ แต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สะดวกเลยค่ะ จับใส่เครื่องปั่นทีเดียวจบ ตอนนี้เราก็จะมาตำเครื่องกันนะคะ ก็ใส่กระเทียม ใส่รากผักชี แล้วก็ลงเกลือนิดนึงค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ พอตำละเอียดแล้ว เราก็เอาเนื้อกุ้งลงมาตำต่อค่ะ เพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับเนื้อกุ้งค่ะ พอตำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราจะสังเกตว่าสากนี้จะยกไม่ค่อยขึ้นแล้วค่ะ เพราะมันจะหนืดเนื้อกุ้งนะคะ แสดงว่าเนื้อกุ้งเริ่มเหนียวแล้ว เราก็ใส่หมูเด้งลงไปเลยค่ะ พี่กัญใช้หมูเด้งนะคะ บางคนก็ใช้เป็นมันหมูไปเลย อย่างนั้นก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ตามด้วยการโรยพริกไทยป่นค่ะ พี่กัญใช้พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เครื่องทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีค่ะ นี่ก็หนืดเต็มทนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นค่ะ พอตักขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการฟาดกันค่ะ การฟาดเนี่ยก็จะทำให้เนื้อของทอดมันเนี่ยเหนียวหนึบแล้วก็นุ่มยิ่งขึ้นนะคะ ฟาดแรงๆเลยค่ะ ฟาดไปหลายๆทีเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปั้นกันละค่ะ ตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปั้นทอดมันกันค่ะ ปั้นให้พอดีคำนะคะ แล้วก็นำไปคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ พอคลุกเสร็จเราก็เอาไปคลุกกับไข่ค่ะ คลุกกับไข่เสร็จแล้ว เราก็ไปวางที่เกล็ดขนมปังค่ะ ตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยก็จะติดขึ้นมาได้ดีค่ะ เพราะไข่มันเหนียวเนาะ อันนี้พี่กัญไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ขอออกตัวก่อนนะคะ ปั้นไม่สวยเลยค่ะ แต่ทานอร่อยนะคะ เราก็จะคลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าทอดมันของเราจะหมดค่ะ เมนูทอดมันกุ้งนะคะ เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเราไปร้านอาหารข้างนอกเนาะ เวลาเราสั่งเนี่ย เราจะต้องมีทอดมันกุ้งเป็นหนึ่งในเมนูที่สั่งค่ะ เพราะว่าเขาทำอร่อยมาก แต่อันนี้ก็พอสูสีนะคะ แต่เราจะมาทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ รสสัมผัสก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย มันก็จะออกเป็นแบบกรอบแบบแห้งๆค่ะ เพราะไม่มีน้ำมันนะคะ ก็ดีไปอีกอย่างนะคะ เพราะเราก็ได้กินทอดมันกุ้งเหมือนกันค่ะ จัดเรียงทอดมันกุ้งนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่หม้อทอดไปเลยค่ะ ตั้งไฟที่ 180 องศานะคะ ครั้งแรกพี่กัญจะใช้เวลา 10 นาทีค่ะ นี่ 10 นาทีก็ได้ประมาณนี้นะคะ เหลืองอ่อนๆค่ะ พอได้อยู่ เดี๋ยวเรากลับด้านนะคะ กลับด้านเสร็จแล้วเนี่ย เราจะตั้งไฟ 180 องศากับเวลา 10 นาทีเหมือนเดิมค่ะ ขอฝากช่อง Channel ของพี่กัญไว้ด้วยนะคะ กับครัวพี่กัญค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ขอ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาทอดมันกุ้งที่ทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ สีเหลืองสวยสดงดงามค่ะ กลิ่นหอมโชยออกมาอ่อนๆนะคะ หอมน้ำมันงาค่ะ แล้วก็หอมพริกไทยด้วยค่ะ ถึงหน้าตาอาจจะไม่สวยเหมือนร้านอาหารนะคะ แต่พี่กัญว่ารับประกันค่ะ ถ้าใครได้ชิมก็ต้องติดใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว กรอบอยู่นะคะ กุ้งเน้นๆเลยค่ะ อุ้ย กุ้งเด้ง พี่กัญก็รีบไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆรอรับประทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยกันนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ